สวัสดีครับ สวัสดีครับ สมาชิกทุกท่านครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง vip tammada นะครับ ช่อง vip tammada ก็จะมานำเสนอฮานอย vip นะครับฮานอย vip ของวันที่ 20 กันยายน 2565 นะครับฮานอยก็คือประเทศเวียดนามนะครับ เลขจากประเทศเวียดนามนะครับสำหรับ VIP นี้จะออกทุกๆวันนะครับ เวลา 1 ทุ่มนะครับ 19.00 น.ของเวลาประเทศไทยนะครับ ของเวลาประเทศไทยนะ ช่อง vip tammada ก็จะมานำเสนอให้ท่านผู้ชมได้รับชมทุกวันทุกวันเลยนะครับลุ้นลมเพื่อความบันเทิงเป็นหลักนะครับ ท่านใดที่แวะเข้ามาใหม่ก็ฝากกดติดตามด้วยนะครับ กดถูกใจนะ กดถูกใจแล้วก็กดถูกติดตามนะครับ กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ช่อง vip tammada ด้วยนะครับ ก็ขอกราบขอบพระคุณเป็นอย่างสูงนะครับ ขอให้ทุกท่านไม่เจ็บไม่จน มั่นคงมั่งคั่งมั่งมีนะครับทวีทรัพย์ทวีโชคทวีสุขนะครับ เป๋าตุงเป๋าตุงเป๋าตุงนะครับประมาณนี้นะขอขอบพระคุณมากๆสำหรับ คลิป ฮานอยนี้ เป็นฮานอยสุดท้ายนะครับฮานอยเฉพาะกิจลงไปแล้วนะ ออก4 โมงเย็นนะฮานอยพิเศษออก5 โมงเย็นลงให้ไปแล้วนะ อย่าถามหานะ คนที่ยังไม่กดติดตามก็กดซะจะได้ไม่ต้อง ถามหานะครับ ฮานอยปกติลงแล้วนะครับ ออก6 โมงเย็นนะสำหรับฮานอยอันนี้ฮานอย VIP ฮานอยสุดท้าย ความจริงมันมีหลายฮานอยอยู่เยอะมากเลย13 14ฮานอยนู่นนะ ทำไม่หวาดไม่ไหวอ่ะนะขอทำแค่4ฮานอยก็พอแล้วล่ะ4ฮานอยหลักๆประมาณนี้ทำเท่าที่ทำไหวนั่นแหละประมาณนี้ แต่อนาคตอายุมากขึ้นอาจจะทำเยอะขึ้นนะ <laughs> ถ้าทำไหวนะ <laughs> คิดว่าทำไม่ไหวแน่ๆเผลอๆหลงหลงลืมลืมประมาณนี้ ก็ขอขอบพระคุณนะครับ เรามาชมกันก่อนนะครับ ชมกันก่อนนะว่าวันนี้มี อะไรบ้างชนชอบไหมไม่ชนไม่ชอบก็ลุ้นลมเพื่อความบันเทิงนะครับจัดไปครับ ตามนี้นะครับ ก็ขอให้ทุกท่านโชคดีโชคดีครับ สวัสดีครับ